เราจะมาทำลาบเป็ดนะครับถุงมือไม่ต้องนะครับเพราะเราทำสแต็กเองครับ นี่นะครับเราจะอันดับแรกนะครับเราจะสูตรอันนี้ลับเฉพาะนะครับเนี่ยเพิ่งมาเปิดเผยนะครับหรือ เราจะบีบมะนาวเข้าไปในเนื้อไก่เนื้อเป็ดนะครับ <laughs> ลาบเป็ดแต่ว่าบีบมะนาวใส่แล้วไก่นี่ดูเครื่องปรุงก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะทำ เสร็จแล้วทั้งหมดเราจะเอา มะนาวนะครับมะนาวสดๆเลยนะครับเนี่ยอันนี้เพิ่งบีบมานะครับเราจะเอามะนาวมาขยำก่อนนะครับ เขาเรียกว่ามาคั้นกับมะนาวก่อนนะครับคั้นพักไว้ก่อนนะครับแล้วเราจะ อันนี้มันจะทำให้ เนื้อแบบฟูเนื้อแบบนุ่มแล้วก็ ปล่อยไว้นานก็จะไม่เขาเรียกว่าไม่เซ็งนะเรียกอะไรวะเหมือนส้มตำอ่ะเนาะไม่เซ็งเนาะไม่บูดไม่เซ็งไม่บูดไม่ นี่สูตรลับเลยนะเนี่ย เดี๋ยวทำเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมานั่นให้ดูนะครับอันนี้ ขยำเอาน้ำมะนาวคั้นขยำไว้ก่อนนะครับเนื้อเป็ดเนี่ยเราก็จะต้องเอาเป็นแบบ เป็ดผสมมันด้วยนะครับถ้าเราเอาเนื้อเป็ดล้วนๆมันจะแข็งกระด้างนะครับอันนี้มันจะเป็นเป็ดสับบด แบบผสมมันไว้นะครับแล้วเราก็จะพักไว้ก่อนนะครับแล้วเราก็จะมา ทอด พริกก่อนนะครับพริกอันนี้พักไว้ก่อนโอเคนี่นะครับทอดพริกทอดพริกทอด
อืม
จริงๆใบมะกรูดมันต้องเป็นใบนะครับแต่ว่าหวังดีมาซอยให้กูแล้วครับกูต้องทอด แบบซอยนะครับทั้งมันตะไคร้นะครับตะไคร้พริก เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาทอดเสร็จปุ๊บแล้วก็จะเอามาไว้โรยหน้านะครับนี่พริก ปึ๊บทอดพริกก่อน ทอดทีละอย่างนะครับเพราะว่าทอดรวมกันเดี๋ยวมันสุกไม่เท่ากันนะครับ พริก มันจะ ไหม้นะครับเริ่มจะฉุนแล้วนะครับเดี๋ยวจะจามนะครับ นี่ทอด ใบมะกรูดกูต้องเป็นใบ ดันมาหั่นให้กูก็เลยได้เป็นมะกรูดซอยนะครับ
มะกรูดซอยก็อร่อยครับ
ในตู้เย็นมันหมดแล้วนี่หลอม
หมดแล้ว
ใบมะกรูดน่ะ
อืม
แล้วกูใส่แม่งตะไคร้ไปพร้อมเลย นี่เอาไว้โรยหน้า พอ ดูวิธีการคนที่ไม่ให้มันไหม้นะครับให้มันกรอบสุกพร้อมกันนะครับเนี่ย
อืม อืม
เราต้องคนเร็วๆแบบนี้
อืม
พอ
อ่ะเริ่มละ
นี่นะครับต่อไปเราก็จะเป็นการ ทำคั่วให้มัน ให้เป็ดมันสุกนะครับ
ไม่ใส่น้ำเลย ใส่น้ำสักหน่อยไหมล่ะ ให้น้ำมันออกเอง
อย่ามาบอกเชฟนะเชฟกระทะทองแดง
<laughs> เกิดมันไม่ล่ะ
อันนี้ ไม่นี่เดี๋ยวน้ำมันจะออกเองเดี๋ยวเรามาใส่น้ำอีกมันจะไอ้นี่
เอา โอ้
อย่ามาสอนเชฟกระทะทองแดงสิ มือสอง มือสองกูให้ทอดปลาดุก ปลาดุกทอดกรอบกูไปชุบแป้งซะเป็นปลาดุกชุบแป้งทอดซะ อันนี้ไม่เป็นไรเนี่ยมันมีมันมีอะไรด้วยเนี่ยเราจะทำแบบแห้งๆเราไม่ทำแบบน้ำส่งลงเตงเลง อันนี้เดี๋ยวน้ำมันจะออกเอง
อ๋อ
นี่เห็นไหมล่ะครับกูบอกแล้วว่าน้ำมันจะออกน้ำมันจะออกเนี่ยน้ำออกเยอะไปด้วยซ้ำ ไม่ต้องใส่น้ำนะครับคั่วไปใจเย็นๆนะครับว่าไม่ให้สุกมากนะครับเนี่ยพอได้ที่ ถ้าเผลอเนี่ยต้องเอาน้ำออกอีกเพราะน้ำมันเยอะไปมาหลังจาก ปรุงนะกูขอใส่น้ำตาลสักหน่อยไปเลย ข้าวคั่วนะครับข้าวคั่ว ข้าวคั่วนี้ต้องคั่วใหม่ๆนะครับ อันนี้ของข้าวคั่วใหม่ๆ หอมน้ำมันเยอะเพราะฉะนั้นใส่ข้าวคั่วไปเยอะๆหน่อยมันจะได้ไปดูดน้ำ แล้วก็พริกป่นอยู่ไหนพริกป่นถุงใหญ่เห็นไหม
ไม่มีค่ะหมดแล้ว
ถุงน้อยก็ได้ พริกป่นอย่างดี นะครับ พริกป่นไปใครชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ใส่ไป ตามชอบนะครับ ตอนนี้แก่ๆแล้วแกกินเผ็ดได้ใช่ไหมโอเค
ได้
นี่ น้ำปลาน้ำปลา
นี่ไงน้ำปลา
อ้วนเอาผงมาสิ
น้ำปลากี่ช้อนคะ
อ้วนเอาผงมาสิ ก็ใส่ไปก่อนสัก ใส่เกลือสักหน่อยเห็นไหมบอกแล้วน้ำเยอะ นี่ขนาดไม่ได้ใส่น้ำนะครับ แล้วก็จะใส่ ผักลงไปนะครับหอมหอมหอมซอย หอมซอยนะครับ ผักชีผัก ใบเลื่อยนะครับ
ผักชีฝรั่ง
ต้นหอมผักชีกูอยู่ไหน
นึ่งไงข้างๆกันนั่นไงต้นหอมผักชี
อ๋อนี่โอเคต้นหอมผักชีใส่เข้าไป
เออ เอ้า ยังไม่ใส่อูมามิเลย
นี่นะครับ เอาอูมามิอยู่ไหนอูมามิมา
นี่ไงคะ นี่
อูมามิสักนิดสักหน่อยน้ำตาลสักหน่อย
เออ <laughs> เอออูมามิ
นะครับเอานิดนึง
นี่ไงน้ำตาล
เอา
ใส่ปลาร้าด้วยไหมคะ
ไม่ใส่ครับ
เอา
บอถ้าไม่ใช่ลาวครับบอครับ
ลาบเขาก็ใส่ปลาร้านะคะ
เสียรสชาติกูครับ <laughs> ลาบกูไม่ใส่ครับเดี๋ยวค่อยแบ่งใส่ก็ได้
เออ ตักออกก่อนแล้ว
นี่นะคะน้ำตาลหน่อยน้ำปลาหน่อย
อืม
เดี๋ยวเราจะชิมก่อนนะครับเพราะว่าเราได้บีบมะนาวไปแล้วนะครับว่าเราจะต้องเพิ่มมะนาวอีกไหม
ชิมรส อืม อืม
โอ้โหมันน่ากินชิบผง
อืม หอมกลิ่นหอมเลย
นี่นะลาบเป็ด
อืมอืม
นี่ถ้าซื้อเขาก็ประมาณ แค่นี้ก็ประมาณ100แล้วนะครับอันนี้
อืม
ซื้อ เป็ดมา1 โลเบทาโกเลยนะครับเบทาโกถ้าใครขี้เกียจสับ
อืมอืม
โฆษณาให้เขาด้วยแล้วเขาจะนั่นคุณหรือเปล่าเดี๋ยวลองชิมก่อน
อืม
ว่ามันเป็นจังใด แต่ดูหน้าตามันโคตรอร่อยอ่ะ แต่รสชาติเลย
เป็นไงคะ
เดี๋ยวเพิ่มน้ำปลาไปหน่อยจริงๆก็ต้องใส่เกลือนิดนึง มันแซ่บจริงๆเด้อมา นะแล้วเดี๋ยวเราก็จะโรยด้วย มา พอ
เริ่ม
นี่นะครับหลังจากนั้นเราก็จะโรยที่ของที่เราทอดไว้นะครับ โรย ข่าตะไคร้ใบมะกรูด นี่ทานแล้วก็พริกทอดครับโรยไป โอ้ เชฟเขี้ยวกระทะทองแดงแม่งลาบเป็ดโคตรอร่อยอ่ะ มานะ
บื้อ